บอกว่าเราเชื่อมั่นเสมอว่าพี่อ๋อมเป็นคนดีค่ะ แล้วก็พี่อ๋อมทำสิ่งที่ดีเสมอ และพี่อ๋อมก็ให้ความสุขกับคุณผู้ชมเนาะกับคนดูในฐานะศิลปินนักแสดงที่ทำได้พันเชื่อว่าเมื่อมาถึงวันนี้ พี่อ๋อมก็จะได้ไปอยู่ ในที่ที่ดีเนาะในที่ที่มีความสุขค่ะ ไปเป็นเทวดาแล้ว
ก็มาร่วมส่งพี่ชายคนหนึ่งที่น่ารักนะคะน่ารักในวงการเลยคือต้องบอกว่าเชียร์เองอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานแบบเล่นละครคู่กันแบบอยู่ในงานระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนอื่นๆแต่ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกครั้งที่เจออะแบบเนี่ยความน่ารักของเขาคือเราไม่ได้ทำงานด้วยกันยาวแต่เจอแล้วมันเหมือนแบบมันสนิทใจอะมันสนิทใจเขาก็กันเองเราก็กันเองมันเหมือนแบบมันมีความผูกพันแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้พอ
เปิดโพสต์เหล่าคนบันเทิงอาลัยพระเอกเบอร์ต้น อ๋อม อรรคพันธ์ ส่องโพสต์คนบันเทิง ส่งดาวกลับฟ้า เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงก็ว่าได้ เมื่อพระเอกเบอร์ต้นอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศ เสียชีวิตในวัย 39 ปีหลังป่วยรักษาตัวโรคมะเร็ง ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ แห่โพสต์อาลัยกับการจากไปของหนุ่มอ๋อม ซึ่งมีคนบันเทิงแห่โพสต์รำลึกถึงหนุ่มอ๋อม เผยข้อความโมเมนต์น่ารักในวันวานอาทิ มินพีชยา โพสต์ไอจีบอกว่า มินขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่อ๋อม อรรคพันธ์ด้วยค่ะ มินดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่อ๋อม ทั้งละครเรื่องบันไดดอกรัก ลูกไม้ไกลต้น และนางทิพย์ พี่อ๋อมเป็นเพื่อนร่วมงานที่เก่งดีและมืออาชีพอยู่เสมอ หลับให้สบายนะคะพี่อ๋อม เป้ยปานวาดโพสต์ไอจีบอกว่า ยังจำวันที่เราเคยไปทานบะหมี่ข้างทางแล้วรถเสียได้ วันนั้นเป็นวันที่สนุกและตลกมากๆ ทุกอย่างจะอยู่ในความทรงจำเสมอนะ หลังจากนี้ไปอ๋อมจะไม่เจ็บไม่ทรมานอีกต่อไปแล้ว หลับให้สบายนะคะ เปรี้ยวทัศนียาโพสต์ไอจีบอกว่า หลับให้สบายนะพี่ ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะ ที่ผ่านมาพี่สู้จนถึงที่สุดแล้ว พี่เก่งมากๆ ขอบคุณที่พี่เป็นพี่ที่น่ารัก และน่ารักกับทุกๆคนเสมอมานะคะ ความทรงจำดีๆจะอยู่ตลอดไปด้วยรักและอาลัยค่ะ หนุ่มศรรามโพสต์ไอจีบอกว่า ขออโหสิกรรมและขอส่งดวงจิตของอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาศไปสู่สามปลายภพที่ดี หลับให้สบายนะน้องชาย โมอามีนา โพสต์ไอจีบอกว่า ลาก่อนนะเพื่อน ทุกความทรงจำจะอยู่ในใจตลอดไป ทุกเรื่องที่เราคุย ทุกครั้งที่โทรหา บ่อยครั้งที่อยากให้ไปหาที่บ้าน หรือคุยกันในวันที่มีปัญหา ขอบคุณนะที่มีรอยยิ้ม และมีความเป็นเพื่อนให้กันเสมอ ขอบคุณที่เชื่อในความจริงใจของเรานะ เดินทางปลอดภัยนะเพื่อน รักนะ ปุ๊กลุกฝนทิพย์โพสต์ไอจีบอกว่า ตกใจมากๆ เป็นห่วงมาตลอดเลย อธิษฐานขอพรจากพระเจ้าให้พี่เสมอ ขอให้พี่หายให้พี่แข็งแรง กลับมาเล่นละครให้แฟนๆดูอีก มีโอกาสได้เล่นละครกับพี่อ๋อม ทวิภพ อุบัติเหตุ อตีตา แม่อายสะอื้น นางทิพย์ พี่เป็นพี่ชายที่น่ารักกับน้องมากๆ จิตใจดี และก็มีน้ำใจกับทีมงาน พี่อยู่ง่ายกินง่าย ชอบไปนั่งกินข้าวที่โต๊ะสวัสดิการทีมงาน คนไหนลำบาก พี่ก็จะ support เงินให้เขา ชอบให้เงินสวัสดิการ เอาตังไปเลี้ยงทีมงาน พี่อ๋อมขยัน จะท่องบทซ้ำไปมาตลอดเวลา นั่งรออยู่กองถ่าย มีวินัยตรงต่อเวลา เล่นละครซีนยากแค่ไหนก็อดทน ไม่เคยบ่นเลย พี่เป็นพี่ชายที่น่ารักของน้องๆ และทีมงานมาเสมอ ดีใจที่ได้รู้จัก ได้ร่วมงานกับพี่ ได้เป็นน้องพี่ ใจหายมากๆเลย ไม่อยากให้รูปพี่เป็นขาวดำ เพราะอยากให้ความดี ความสดใสของพี่มันอยู่ตลอดไป รักพี่ ขอบคุณพี่สำหรับทุกๆอย่างเลยนะคะ ยุ้ยจิรนันท์โพสต์ไอจีบอกว่า น้องชายที่น่ารักเสมอ ขอให้การเดินทางไกลครั้งนี้ของน้องพบเจอแต่ความสุขนะ หลับให้สบายนะคะอ๋อม อาร์ตพศุตม์โพสต์ไอจีบอกว่า เดินทางไกลนะเพื่อนรอบนี้ เดินทางดีๆไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว อ๋อมอรรคพันธ์ วีวีรภาพโพสต์ไอจีบอกว่า รักและคิดถึงมึงว่ะ สำหรับพี่คิดว่าน้องเดินทางไปเร็วไป แต่ในเมื่อถูกกำหนดไว้ก็ต้องทำใจน้อมรับ คิดถึงช่วงเวลาดีๆ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ขอให้น้องเดินทางต่อให้มีความสุข ดีใจที่ได้มาเป็นพี่น้องกัน รักมึง